จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ คุณจะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร คุณรู้ไหม คนแบบไหนที่พระเจ้าต้องการ พระเจ้าต้องการคนแบบใด ต้องการคนดีเหมือนอย่างที่คนดีของโลกนี้ไหม คุณรู้ไหมพระเจ้าต้องการคนแบบไหน และคุณจะเป็นคนในแบบที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร วันนี้จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง มีคำตอบมาให้คุณครับพระเจ้าต้องการคนที่มีความชั่วร้าย และแสดงออกความชั่วร้าย เมื่อเรารู้ตัวว่าเรามีความชั่วร้าย เราต้องแสดงความชั่วร้าย เมื่อเราแสดงความชั่วร้ายที่เรามี เราจะเริ่มเป็นคนดีจากการเป็นคนจริง เพราะเราจะเริ่มไม่มีความกลัว เมื่อเราเป็นคนจริงและไม่มีความกลัว เราจะเริ่มเป็นคนดีและเราจะเริ่มรักตัวเอง เมื่อเราเป็นคนดีและรักตัวเอง เราจะเริ่มไม่มีความชั่วร้าย เพราะเราจะรู้ว่าเราจะชั่วร้ายไปทำไม ในเมื่อความชั่วร้ายนั้นมันทำร้ายตัวเราเอง เราจึงเริ่มจะที่จะไม่ทำชั่วร้าย เพราะว่าเรารักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเอง เราจะรู้จักและเข้าใจพระเจ้าในตัวเราเอง และเราจะรักพระเจ้าในตัวเราเอง เมื่อเรารักพระเจ้าในตัวเราเอง เราจะรักคนอื่น เพราะเราจะรู้ว่าคนอื่นก็รักพระเจ้าในตัวเขาเหมือนกัน ทำให้เราเริ่มรู้จักและเข้าใจพระเจ้าในตัวเขา ซึ่งก็คือการเข้าใจพระเจ้าในแง่มุมอื่น และเราจะรักพระเจ้าในตัวเขา เมื่อเรารักพระเจ้าในตัวเรา และรักพระเจ้าในตัวเขา เราจะรู้จักและเข้าใจพระเจ้าอย่างแท้จริง และเราจะรักพระเจ้าอย่างแท้จริง สุดท้าย เราจะเป็นคนดีที่มีความรู้ความรักความดีและความจริงตามที่พระเจ้าต้องการอย่างแท้จริง คุณครับ อันนี้เป็นคำที่ผมโพสต์ไว้ใน เฟซบุ๊กเช้านี้นะครับ ในเรื่องของเอ่อคุณจะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร คุณจะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร พระเจ้านะครับต้องการคนที่มีความรู้ ความรัก ความดี และความจริง ในวงเล็บ ในแบบฉบับของพระเจ้า ไม่ใช่แบบฉบับของโลกนี้ เพราะฉะนั้นการเป็นคนที่มีความรู้ความรักความดีและความจริงของพระเจ้าอ่ะ มันก็เลยจะต้องแตกต่างจากความรู้ความรักความดีและความจริงของโลกนี้ ซึ่งความรู้ความรักความดีและความจริงของโลกนี้ครับแท้ที่จริงมันคือความไม่รู้หรือความโง่นะครับเอ่อความกลัวนะครับความชั่วร้ายนะครับแล้วก็ความไม่จริงครับ การที่คุณจะเป็นคนดีของพระเจ้าได้นะครับคุณ จะต้องมีความรู้ความรักความดีและความจริงในแบบฉบับของพระเจ้านะครับ เอ่อเดี๋ยวผมจะขอขยายความเอ่อในสิ่งที่ผมเอ่อโพสต์ไปนะครับเพื่อให้คุณกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเป็นคนที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร พระเจ้าต้องการคนที่มีความชั่วร้ายและแสดงออกถึงความชั่วร้าย ทำไมพระเจ้าถึงต้องการคนที่มีความชั่วร้ายคุณรู้ไหม เพราะว่าโลกนี้นะครับมัน สอนคุณให้เป็นคนดีให้ทำความดี คุณก็เลยพยายามทำความดีพยายามเป็นคนดีโดยที่หารู้ไม่ในตัวคุณมีความชั่วร้ายอยู่ในตัว ใครที่ยอมรับได้ว่าตัวเองมีความชั่วร้ายเหมือนผมเนี่ยผมยอมรับว่าผมมีความชั่วร้ายพระเจ้าครับต้องการคนนั้นเพราะเป็นคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนที่มีความชั่วร้าย คุณรู้อะไรไหมคนดีนะครับ มีน้อยมากที่จะมาเกิดบนโลกนี้คนส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาเกิดบนโลกนี้นะครับเป็นคนที่มีความชั่วร้ายทั้งนั้น พวกเขามาทำไมพวกเขามาแก้ตัว พวกเขาไม่ได้มาเป็นคนดี พวกเขามาเอาความชั่วร้ายออกไปจากตัว ซึ่งก็คือฆ่าความชั่วร้ายออกไปจากตัว แต่โลกนี้มันทำให้เราเป็นคนดีพยายามให้เราเป็นคนดีซึ่งมันผิดหลักของพระเจ้าเลยพระเจ้า ไม่ต้องการให้คุณมาใช้ชีวิตเพื่อเป็นคนดี พระเจ้าต้องการให้คุณเอาความชั่วร้ายของคุณออกไปจากตัว ดังนั้นคนที่ยอมรับว่ามีความชั่วร้ายเท่านั้นนะครับที่พระเจ้าจะต้องการเพราะพระเจ้าจะได้เอ่อทำให้คุณเป็นคนดีได้ในแบบฉบับของพระเจ้านะครับ เวลาคนที่เป็นความมีความชั่วร้ายนะครับคุณต้องแสดงออกถึงความชั่วร้ายที่คุณมี เอ่อโลกนี้มันจะสอนให้เราเป็นคนดีให้เราทำดีโดยไม่แสดงออกความชั่วร้ายแต่พระเจ้าไม่อย่างนั้นพระเจ้าจะสอนให้คุณแสดงออกถึงความชั่วร้าย ความชั่วร้ายนะครับมันอยู่ในตัวมันอยู่ในโลกภายในคุณต้องแสดงออกมาให้มันอยู่ในโลกภายนอกเอาความชั่วร้ายจากโลกภายในแสดงออกสู่โลกภายนอกโลกภายในของคุณจะได้ มีความชั่วร้ายลดลงหรือไม่มีความชั่วร้าย เพราะตัวคุณที่แท้จริงอะครับคือวิญญาณอยู่ในโลกภายในอยู่กับจิตวิญญาณหรืออยู่กับพระเจ้าอยู่ในโลกภายในพระเจ้าต้องการคนที่ทำให้โลกภายใน งดงามสวยงามนะครับ เมื่อคุณแสดงออกความชั่วร้ายที่คุณมีนะครับคุณจะเริ่มเป็นคนดีได้จากการเป็นคุณคนจริง เพราะคุณจะเริ่มไม่มีความกลัว ทุกวันนี้ครับทุกคนเป็นคนไม่จริง รู้สึก ไม่พอใจรู้สึกโกรธก็เก็บความโกรธ สุมไว้อยู่ในโลกภายในรู้สึกเอ่ออยากจะร้องไห้รู้สึกเสียใจรู้สึกเอ่ออยากจะแสดงออกอยากจะพูดอะไรก็ไม่กล้าพูดเพราะอะไรเพราะความชั่วร้ายมันกรอบเราไว้ด้วยความกลัวเมื่อคุณกลัวนะครับคุณจะไม่ได้แสดงเอ่อความชั่วร้ายนั้นออกมาคุณ จะเก็บความชั่วร้ายไว้ในโลกภายในของคุณซึ่งโลกภายในของคุณมีคุณอยู่ที่มีพระเจ้าอยู่พอคุณเก็บความชั่วร้ายไว้ในโลกภายในอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ต้องการพระเจ้าต้องการให้โลกภายในคุณไม่มีความชั่วร้ายนะครับเมื่อคุณเริ่มที่จะเอ่อไม่มีความกลัวได้ครับคุณจะแสดงความชั่วร้ายออกมาเมื่อคุณแสดงความชั่วร้ายนั่นแหละครับคุณคือคนที่เป็นคุณจริงๆความชั่วร้ายที่มันแสดงออกมาผ่านทางรู้สึกอารมณ์ของคุณนะครับ มันมาจาก จิตวิญญาณและก็วิญญาณครับ มาจากโลกภายในคุณต้องแสดงออกไปในโลกภายนอกนะครับเพื่อโลกภายในจะได้ไม่มีความชั่วร้ายถ้าคุณแสดงออกได้แสดงว่าคุณเป็นคนจริง คือคุณยอมรับตัวคุณเองได้ ยอมรับความชั่วร้าย ของคุณได้เพราะมันเป็นอารมณ์ของคุณอารมณ์โกรธอารมณ์ดราม่าอารมณ์เศร้าเสียใจร้องไห้ทุกข์ทรมานอารมณ์เอ่อเครียดแค้น อารมณ์ต่างๆเหล่านี้มันเป็นอารมณ์ของคุณมันเป็นตัวคุณเพราะคุณเป็นความรู้สึกและอารมณ์ดังนั้นคุณจะต้องแสดงออกถึงความรู้สึกและอารมณ์นั่นคือการแสดงออกถึงการยอมรับตัวคุณเองนะครับ เอ่อเมื่อคุณแสดงความชั่วร้ายออกไปนะครับคุณจะ เริ่มเป็นคนดีได้เพราะว่าคุณเริ่มเป็นคนจริงคุณเป็นคนจริงได้เพราะคุณเริ่มไม่มีความกลัวนะครับพระเจ้าต้องการคนที่ไม่มีความกลัวนะครับเอ่อ คุณจะเริ่มเป็นคนดีและจะเริ่มรักตัวเองได้ นะครับเมื่อคุณไม่มีความกลัวนะครับคุณเป็นคนจริงนะครับคุณจะเริ่มเป็นคนดีและคุณจะเริ่มรักตัวเองได้นะครับนะ เมื่อคุณเป็นคนที่เอ่อเป็นคนดีแล้วรักตัวเองนะครับคุณจะเริ่มไม่มีความชั่วร้ายอ้าวเอ๊ะไม่มีความชั่วร้ายได้ไงเมื่อกี้เอ่อยังบอกให้แสดงความชั่วร้าย ออกมาเลยมาดูกันอย่างนี้ครับเมื่อคุณเป็นคนดีและรักตัวเองคุณจะเริ่มไม่มีความชั่วร้ายเพราะคุณจะมีความรู้ คุณจะฉลาดขึ้นคุณจะรู้ว่าไม่รู้จะแสดงความชั่วร้ายไปทำไมไม่รู้จะแสดงออกเรื่องความชั่วร้ายไปทำไมเพราะว่าแสดงออกไปมันก็ทำร้ายตัวคุณเอง มันทำลายทำร้ายตัวคุณเอง ถ้าคนที่มีความรักตัวเองนะครับ จะไม่ ทำลายทำร้ายตัวเองด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น คุณจะเริ่มไม่ทำชั่วร้าย ไม่ ไม่มีความชั่วร้าย เพราะคุณเริ่มรักตัวเอง คุณจะเริ่มรักตัวเองในรูปแบบใหม่ ที่เป็นรูปแบบที่ไม่เคยเอ่อรักมาก่อนนะครับ เมื่อคุณเริ่มรักตัวเองนะครับ คุณจะรู้จักและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การรู้จักและเข้าใจตัวเองนะครับ ก็คือการรู้จักและเข้าใจพระเจ้า พระเจ้าก็คือจิตวิญญาณอยู่กับเราก็คือวิญญาณในโลกภายในนะครับ แล้วเราจะรักพระเจ้าในตัวเรา ก็คือรักจิตวิญญาณที่อยู่ในตัวเรานะครับอ่า เมื่อเรารักตัวเอง เป็น เรารักพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราแล้ว เราจะมีความรักให้คนอื่นโดยอัตโนมัติ เพราะอะไร เพราะเราเข้าใจตนเอง การที่เราเข้าใจตนเองแล้วว่าเราจะเข้าใจคนอื่นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไปศึกษาคนอื่นหาเหวอะไรเลยครับ คุณแค่เข้าใจตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะเข้าใจคนอื่น เพราะคนอื่นมันจะเป็นเหมือนกัน คนอื่นนะครับก็จะมี พระเจ้าในตัวคนอื่นเหมือนกัน และเขาก็จะรักพระเจ้าในตัวเขาเหมือนกันนะครับทำให้เราเริ่มรู้จักและเข้าใจพระเจ้าในตัวเขา การรู้จักและเข้าใจพระเจ้าในตัวเขานะครับ มันก็หมายถึงการรู้จักและเข้าใจพระเจ้าในแง่มุมอื่น เรารู้จักและเข้าใจพระเจ้าในตัวเรา เราจะเข้าใจพระเจ้าในแง่มุมที่เป็นของเรา แต่คนอื่นก็มีพระเจ้านะครับ และเขาก็รักพระเจ้าของเขาที่อยู่ในตัวเขา ดังนั้นการที่เรารู้จัก คนอื่นเนี่ย รักคนอื่นเนี่ย เราจะรู้จักและเข้าใจพระเจ้า ในแง่มุมอื่นๆในคนอื่นนะครับอ่า เมื่อเรารักพระเจ้าในตัวเราและเรารักพระเจ้าในตัวเขาแล้ว อันนี้นะครับเราจะเริ่มรู้จักและเริ่มเข้าใจพระเจ้าได้อย่างแท้จริง คุณจะมีความเข้าใกล้ คุณจะมีความเหมือน คุณจะมีความเข้าใจพระเจ้าที่แท้จริงมากยิ่งขึ้น แล้วคุณจะรักพระเจ้าได้อย่างแท้จริง แล้วคุณจะรักพระเจ้าได้อย่างแท้จริง กระบวนการนี้ครับตั้งแต่ผมให้คุณแสดงออกเอ่อในความชั่วร้ายของคุณนะครับ จนกระทั่งคุณรักพระเจ้าได้อย่างแท้จริงเนี่ย มันจะทำให้คุณเอ่อมีอะไร มันจะทำให้คุณมีความรู้ ความรัก ความดี และความจริง เป็นสี่สิ่งนี้ที่พระเจ้าต้องการ สี่สิ่งนี้ในรูปแบบที่พระเจ้าต้องการ จากกระบวนการที่คุณแสดงออกถึงความชั่วร้าย และการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณจนคุณมีความรักพระเจ้าเข้าใจพระเจ้าได้อย่างแท้จริงอ่ะ จะทำให้คุณมีความดี ความรู้ ความรัก แล้วก็ความจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการ ซึ่งเป็นคนที่พระเจ้าต้องการนะครับอ่าวันนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเป็นเรื่องของเอ่อเราจะเป็นคนดีที่พระเจ้าต้องการได้อย่างไร คนดีที่พระเจ้าต้องการเนี่ยต่างจากคนดีของโลกนี้นะครับคุณจะต้องศึกษาให้ดีว่าพระเจ้าเขาต้องการคนอย่างไรการเป็นคนที่มีความรู้ความรักความดีและความจริงในรูปแบบของพระเจ้าเป็นอย่างไร ในวันนี้นะครับผมเอาเอ่อการเป็นคนดีที่พระเจ้าต้องการ มาบอกคุณนะครับเพื่อให้คุณ จัดการความชั่วร้ายของตัวเองและเป็นคนดีของพระเจ้าให้ได้นะครับอ่ายังไงผมก็ขอขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับแล้วก็บางคนที่ช่วยบริจาคผมนะครับเป็นค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับผมขอความ ขอบคุณนะครับอย่างสุดซาบซึ้งใจและผมจะนำความรู้ดีๆอย่างนี้มาทำมา ให้กับพวกคุณมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณมากขึ้นมากขึ้นผมขอขอบคุณมากนะครับ ถ้าใครจะสนับสนุนผมในการจัดทำคลิปให้ความรู้ทางจิตวิญญาณกับจิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับสามารถบริจาคมาที่ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเคครับวันนี้จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ